ราคาเริ่มต้นอยู่ สี่แสน กว่าบาทนะครับ ผ่อนจิ๊บจิ๊บน้อยๆนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทไม่ต้องดาวนะครับ ใครดูอยู่นะครับ หารถสมรรถนะที่ดีนะครับ ขับทางไกลได้สบาย ผมไผ่แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับไผ่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube แล้วก็ช่องเพจโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีเรานะครับ วันนี้อยู่กับไผ่อีกแล้วนะครับ ไผ่โตโยต้าชัวร์วันนี้เราจะนำเสนอนี่เลยนะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ตัวท็อปนะครับ รุ่นท็อป มีอะไรดี เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับ ไฟหน้านะครับ โคมไฟหน้าอันนี้ดีไซน์ออกมาใหม่นะครับ ดีไซน์ไฟหน้ารับกับกระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ให้อารมณ์หรูหราสวยงาม ให้อารมณ์เป็นพรีเมียมนะครับ เป็นผู้นำนะครับของ ในย่านของเรียกว่าเวลาขับขี่แล้วดูมั่นใจดู smart มากขึ้นนะครับ ล้ออันนี้นะครับเป็นล้อแม็กให้มาติดรถมาเลยนะครับแม็ก แม็กอันนี้ให้มาขอบ สิบหก นะครับ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ อันนี้แม็กเดิมๆติดรถจากโรงงานเลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็ให้ระบบ Duo วี วี ที ไอ นะครับ คือระบบ วี วี ที ไอ คือระบบของ Toyota ที่พัฒนากันมา ยาวนานพอสมควรนะครับ ให้อัตราเร่งที่ดี การประหยัดน้ำมันที่มากขึ้น และเครื่องยนต์ บำรุงรักษาในการบำรุงรักษาที่ง่ายนะครับ และอะไรหาง่ายทนทานนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ให้กระจกไฟหูหูไฟเลี้ยวนะครับ ให้กระจกไฟเลี้ยวมาด้านข้างมาเลยนะครับ อ่าไล่มานะครับ ขอบประตูนี้ให้อารมณ์มาเหมือนรุ่นพี่เลยนะครับ ให้อารมณ์คิ้วมาแบบโครเมียมนะครับ ให้อารมณ์สวยงามดูสวยนะครับ มือจับก็ให้โครเมียมมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกัน อันนี้ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายออกแบบใหม่นะครับ ออกแบบใหม่จะมีเส้นสายตั้งแต่หน้ารถไล่มาถึงท้ายรถนะครับ ให้อารมณ์แบบเป็นชิ้นงานเนื้อเดียวกันนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับ ไฟถอยนะครับ ไฟเบรกให้อารมณ์สวยงามมองเห็นทัศนวิสัยตั้งแต่ระยะทางไกลๆนะครับ โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่นะครับ สวยงามนะครับ ไม่โครเมียมมานะครับ แล้วเวลาเบรกก็จะมีไฟดวงดวงที่สามนะครับ อยู่ตรงนี้ส่องขึ้นมาด้วยนะครับ โลโก้ หนึ่งจุดหก จี นะครับ อันนี้เป็นตัวท็อป หนึ่งจุดหก จี เป็นตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อันติสจะมีเครื่องอยู่สามบล็อกนะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ สองพัน นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัวท็อปของ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ไปเดี๋ยวพามาดูข้างใน อันนี้พามาดูฝั่งผู้ผู้ขับนะครับ จะให้อารมณ์เดี๋ยวดูประตูก่อนเลยนะครับ อันนี้สวิตช์ ไฟนะครับ สวิตช์ไฟให้มา ควบคุมตรงนี้เลยนะครับ ประตูสี่ด้านนะครับ มาแล้วก็ สามารถพับกระจก พับหูกระจกด้านข้างนะครับ ปรับกระจกซ้ายขวาได้อิสระนะครับ ตัวนี้มัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่นี่ได้เลยที่พวงมาลัย ได้นะครับ กุญแจนะครับ อันนี้กุญแจเป็นรีโมทนะครับ ให้มาสวยงามนะครับ นี่นะฮะ ครับ อันนี้ระบบเกียร์นะครับ ระบบเกียร์ก็จะให้เกียร์ มาเป็นระบบฟันปลานะครับ เพื่อในการเข้าเกียร์ที่ผิดพลาดนะครับ ก็จะมี พี อาร์ แล้วก็ D นะครับ มีเขาเรียกว่าชิปให้ด้วยนะครับ บวกลบนะครับ คล้ายๆเกียร์ธรรมดาสามารถ เพิ่มอัตราเร่ง อัตราที่แซงในระยะประชันชิดได้นะครับ แอร์นะครับ แอร์นะครับ อันนี้แอร์เป็น ระบบเรียกว่าอนาล็อกเนาะมี ตัวเลขให้เห็นชัดเจนนะครับ ปรับน้ำยาเครื่องเสียงให้มาติดรถ อารมณ์ตัวนี้เป็นคล้ายๆ Kevlar นะครับ สามารถควบคุมเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่นี่นะครับ ให้อารมณ์ที่สวยงามนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ สีครีมรับกับ หลังคาสีครีมให้อารมณ์ที่กว้างสบาย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูไปนั่งข้างหลังกัน ห้องผู้โดยสารข้างหลังนะครับ ให้ สีครีมสี สวยงามนะครับ ระยะหัวกับ เพดานให้ระยะที่กว้างนะครับ นั่งสบาย คนตัวใหญ่ก็นั่งสบายได้เลยนะครับ สวยงามครับ เบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะครับ ครับเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เบนซินนะครับ อ่า Duo วี วี ที ไอ นะครับ ให้อัตราแรงม้าแรงบิด นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันที่มากขึ้น ครับ Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับ ตัวนี้รุ่นท็อปนะครับ ตัว หนึ่งพันหกร้อย อัตราประหยัดน้ำมันที่มากขึ้นนะครับ ปี สองห้าห้าแปด นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ สี่แสน กว่าบาทนะครับ ผ่อนจิ๊บจิ๊บน้อยๆนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทไม่ต้องดาวนะครับ ใครดูอยู่นะครับ หารถ สมรรถนะที่ดีนะครับ ขับทางไกลได้สบาย ผมไผ่แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปี ห้าหมื่น โล มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ให้ทั่วประเทศ หนึ่ง ปีนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูมาทดลองขับได้นะครับ ตามเบอร์โทรไผ่ข้างล่างนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Toyota ชัวร์อุบลราชธานีเราด้วยนะครับ ทั้ง ช่องทางติดต่อ YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota ชัวร์เรานะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ โอกาสหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวไผ่จะมานำเสนออีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ